พอดี 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยผมได้เอารถไปติดสติกเกอร์รอบคันสติกเกอร์ที่ติดนี่เป็นสติกเกอร์ใสด้าน มันทำให้สีรถเราดูนวลๆไปอีกแบบหนึ่ง พอลองไปศึกษาในอินเทอร์เน็ตดูเขาบอกว่ามันป้องกันได้ดีกว่าการเคลือบแก้วเคลือบเซรามิก แล้วก็ไม่ต้องไปเติมอ่ะไม่ต้องดูแลรักษามากเท่ากับเคลือบแก้วเคลือบเซรามิก แล้วตัวสติกเกอร์เนี่ยเวลาหินกระเด็นใส่เนี่ยมันปกป้องสีรถเราได้ดีกว่า เคลือบแก้วเคลือบเซรามิก แล้วอายุการใช้งานมันอยู่ประมาณ 3-5 ปีโดยที่แบบ ไม่ต้องไปเติม ก็เลยอ่ะลองดู ว่ามันจะเป็นยังไงลองไปดูกันครับ เริ่มแรกเขาจะเอารถเราไปล้างก่อนนะครับเพื่อขจัดฝุ่นแล้วก็มาเลือกสติกเกอร์กันอันนี้คือตัวรถก่อนติดสติกเกอร์นะครับดูมันจะมีเงาสะท้อนจากหลอดไฟ แล้วพอเขาติดสติกเกอร์ไปแล้วมันจะเป็นด้านๆนะเงาสะท้อนบนหลอดไฟบนตัวกระโปรงรถข้างหน้านี่จะไม่เห็นละแล้วผมขอเขาเพิ่มหลังคาสีดำไปเพื่อให้มันดูตัดกับตัวรถนิดนึงนะครับ ออกมาก็สวยดีเหมือนกันนะ อันนี้คือตัวรถที่ติดเสร็จแล้ว เขาจะเอามาตากแดดไว้1 วันแล้วเราค่อยกลับมารับรถใครชอบฝากกดติดตามเผื่อมีคลิปสนุกๆมาแชร์กันอีกนะครับ